Ale, ale, ale. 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 We've conquered all of Europe.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ วันนี้เราจะอยู่ที่บอลบุนเดสลีกานะครับ บอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ วันนี้นะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ อันดับสองของตารางนะครับ จะเปิดบ้านนะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ อันดับที่เก้าของตารางนะครับ คืนนี้นะครับหล่อเซียนะครับหล่อเซียส่วนมากนะครับ จะให้รองแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ เรามาวิเคราะห์ราคากันก่อนนะครับ ว่าคืนนี้เราควรจะเล่นฝั่งไหนนะครับ มาครับ ก่อนเลือกนะครับ เรามาดู ตารางคะแนนกันก่อนนะครับ ตารางคะแนนนะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ แข่งไป ยี่สิบเก้า นัดนะครับ ชนะ สิบแปด นะครับ เสมอ หก แล้วก็แพ้ สี่ นะครับ เก็บได้ หกสิบ แต้มนะครับ ตามหลังจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นอยู่ หก เจ็ด แต้มนะครับ หก เจ็ด แต้มนะครับ ตามหลังบาเยิร์นอยู่ เจ็ด แต้มนะครับ ส่วนเฮท่าเบอร์ลินนะ เฮท่าเบอร์ลินแข่ง ยี่สิบเก้า นัดนะครับ ชนะ สิบ เสมอ แปด แล้วก็แพ้ สิบเอ็ด นัดนะครับ มีอยู่ สามสิบแปด แต้มนะครับ สามสิบแปด แต้ม คืนนี้ถ้าแฮท่าเบอร์ลินนะครับ บุกมาเก็บ สาม แต้มได้ที่ บ้านของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ แฮท่าเบอร์ลินจะมีแต้มไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด แต้มนะครับ สี่สิบเอ็ด แต้มจะขึ้นไปเท่ากับไฟบวกนะครับ ไฟบวกแล้วก็ดันไฟบวกลงมาอยู่อันดับเก้านะครับ แฮท่าเบอร์ลินจะดันขึ้นไปอยู่อันดับแปดแต้มนะครับ เพราะว่าประตูได้เสียของแฮท่าเบอร์ลินดีกว่านะครับ ดีกว่า ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ส่วนเจ้าบ้านอย่างโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ การที่ห่างจากจ่าฝูงถึงเจ็ดแต้มนะครับ เจ็ดแต้มก็ แทบจะหมดลุ้นนะครับ แต่ก็ คาดว่าดอร์ทมุนด์คงจะไม่สิ้นหวังนะครับ คงจะพยายามเก็บใจไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือต้องการตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ อย่างที่อาร์เบไลซิกกับมึนเช่นกัตบัตนะครับ พยายามตีแต้มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตีแต้มขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อเบียดแย่งสามอันดับแรกเพื่อจะไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ จะมาดู ฝั่ง เล่นทีมในบ้านนะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ เล่นในบ้านไป สิบสี่ เกมนะครับ ชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ย้ำนะครับว่าแพ้แค่หนึ่งนัดในบ้านนะครับ แพ้แค่หนึ่งนัดในบ้านนะครับ ไปเก็บไปได้ สามสิบสาม แต้มนะครับ เก็บไปได้ สามสิบสาม แต้มนะครับ ส่วนมึนเช่นกัตบัตนะครับ มึนเช่นกัตบัตแข่งใน ไม่ใช่มึนเช่นกัตบัตสิ แฮท่าเบอร์ลินนะครับ แฮท่าเบอร์ลิน เล่นในบ้านไป สิบห้า เกมนะครับ เล่นเยอะกว่าดอร์ทมุนด์ไป หนึ่ง เกมนะครับ ชนะแค่ห้านะครับ ชนะแค่ห้า เสมอ สาม แล้วก็แพ้ในบ้าน หนึ่งเจ็ด นะครับ เก็บแต้มในบ้านไปได้แค่ สิบแปด แต้มนะครับ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับการเล่นในบ้านของแฮท่าเบอร์ลินนะครับ แต่คืนนี้แฮท่าเบอร์ลินจะเล่นนอกบ้านนะครับ แฮท่าเบอร์ลินจะเล่นนอกบ้าน เราไปดูนะครับ ว่าฟอร์มนอกบ้านของแฮท่าเบอร์ลินเป็นยังไงนะครับ แฮท่าเบอร์ลินนะครับ แข่งนอกบ้านไป สิบสี่ เกมนะครับ เก็บชัยได้แค่ห้า เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ สี่ นะครับ เก็บมาได้ ยี่สิบ แต้มนะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินเก็บแต้มนอกบ้านได้เยอะกว่าในบ้านสองแต้มนะครับสองแต้มนะครับส่วนดอร์ทมุนด์นะครับสถิติทีมเยือนของดอร์ทมุนด์แข่งไปสิบห้านะครับชนะแปดนะครับเสมอสามแล้วก็แพ้สี่นะครับเก็บไปได้ยี่สิบเจ็ดแต้มนะครับถือว่า ห่างกัน การไปเยือนของดอร์ทมุนด์ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่ ต่อไปนะครับต่อไปเราจะมาดู สถิตินะครับสถิติห้านัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับที่เจอกันนะครับสถิติห้านัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับ นี่เลยครับห้านัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันนะโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับเจ้าบ้านคืนนี้นะครับชนะไปสามนะครับเสมอสองนะครับไม่แพ้เลยนะครับห้านัดล่าสุดโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ไม่ไม่แพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินเลยนะครับส่วนครึ่งแรกนะครับมาเรามาดูครึ่งแรกนะครับมีประตูตลอดนะครับครึ่งแรกคู่นี้ มีประตูตลอดทุกครั้งที่เจอกันนะครับก็มีแค่ปีสองพันสิบแปดนะครับที่เจอกันแล้วมีไม่มีประตูนะครับ ครึ่งแรกนะว่าบอกว่าสูงแรกคืนนี้น่าลุ้นมากนะครับครึ่งสูงแรกน่าลุ้นมากนะครับ สถิติห้านัดล่าสุดนะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ชนะไปสามนะครับ แล้วก็เสมอสองนะครับไม่แพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลินเลยนะครับส่วนราคาต่อรองนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับสามารถยิงประตูได้ตามราคาไปสามเกมนะครับแล้วก็ ยิงไม่ได้ไปสองเกมนะครับเสียไปแค่สองนะครับ ต่อไปเราจะมาดูสถิติห้านัดล่าสุดของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์กันนะครับเฉพาะโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ ชนะไปสี่นะครับแพ้หนึ่งนะครับ แพ้หนึ่งก็ไม่แพ้แพ้ใครนะครับแพ้บาเยิร์นมิวนิกเมื่ออ่าเดือนที่แล้วนะครับเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วเองนะครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนั้นนะครับ ต้องบอกว่าโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ยิงประตูยังไงก็ไม่เข้านะครับขนาดเจโรโบเต็งนะครับวิ่งสะดุดขาตัวเองล้มแวนเนอร์ยัง ยิงไปโดนนะครับไม่เป็นประตูอีกนะครับแบบว่าคืนนั้นดวงไม่มาจริงๆนะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับห้านัดล่าสุดนะครับชนะไปสี่นะครับแล้วก็ แพ้แพ้ไปหนึ่งนะครับส่วนราคาต่อรองนะครับบอกว่าโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ก็เหมือนกันนะครับสามารถยิงราคาต่อรองได้ตลอดนะครับ นี่ครับบินเข้าไปถึงสี่นะครับแล้วก็บินเสียไปหนึ่งนะครับ ส่วนสถิติ ของผู้มาเยือนอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินคืนนี้นะครับ ห้านัดล่าสุดของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับชนะสามเสมอสองนะครับชนะสามเสมอเสมอไปสองนะครับครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกมีประตู บ้างไม่มีบ้างนะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับไม่มีสกอร์ในครึ่งแรกถึงสองเกมนะครับถึงสองเกมแต่เป็นสองเกมที่ อยู่เมื่อตอนอ่าเริ่มเริ่มต้นปีนะครับส่วนมาสองนัดล่าสุดนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ ยัดสกอร์ครึ่งแรกได้ทั้งสองเกมล่าสุดนะครับบอกว่าวันนี้สูงแรกน่าลุ้นเพราะอะไรนะครับสูงแรกน่าลุ้นมากนะครับคืนนี้นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเราจะมาดูอะไรเราจะมาดู อ่าราคานะครับราคาคืนนี้เปิดมาที่ โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับต่อมาที่ลูกครึ่งนะครับต่อมาที่ลูกครึ่งไม่แปลกนะครับที่อ่า หล่อเซียนทั้งหลายจะให้แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับให้ลองแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ คืนนี้นะครับ นี่ครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ต่อมา ลูกครึ่งนะครับส่วนสกอร์สูงสามลูกครึ่งนะครับโอ้คาดว่าน่าจะยิงกันเละเทะนะครับส่วนที่เด็ดครึ่งแรกนะครึ่งแรกก็ ครึ่งลูกนะครับ เรามาดูราคาน้ำนะครับราคาน้ำที่เก้าหกนะโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เก้าหก เขาคงจะมองว่าโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์อาจจะมีโอกาสที่ชนะยากนะครับชนะยากก็เลยจะให้เดิมพันกันสูงหน่อยนะครับคืนนี้นะครับ เราจะให้ลองแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับให้ลองแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะคืนนี้มาแปลกนะครับเฮียจะมาให้ลองแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ ให้ลองแฮร์ธ่าเบอร์ลินที่ ลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งนะครับ ส่วน สกอร์สูงเต็มเกมนะสกอร์สูงเต็มเกมไม่น่าจะยิงกันเกินสามลูกนะครับไม่น่าจะยิงกันเกินสามลูกนะครับ คืนนี้นะครับสกอร์สูงเต็มเกมนะครับถ้าใครจะกดนะกดก่อนเกมเริ่มนะครับให้กดที่สามลูกนะครับให้กดที่สามลูกแต่ถ้าใครแบบบอกว่าอยากได้แบบเน้นๆนะครับอยากได้แบบเน้นๆรอให้ถึงนาทีที่สิบหกนะครับราคาจะลดถ้าหากอยู่ที่สองลูกครึ่งหรือว่าสองลูกนี่กดไปได้เลยนะครับสกอร์สูงเต็มเกมสองลูกครึ่งหรือว่าสองลูกสองลูกนี่กดไปได้เลยนะครับ ถ้าใครรีบกดนะใครรีบกดก็กดที่สามลูกหรือสามลูกครึ่งก็ไม่มีปัญหานะครับสามลูกครึ่งก็ไม่มีปัญหานะครับ ต่อมาเราจะมาดูครึ่งแรกกันนะครึ่งแรกนะครับโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านนะครับต่อมาที่ครึ่งลูกน้ำแปดสองนะครับถือว่า เขาอาจจะมองว่า ครึ่งแรกโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์อาจจะทำสกอร์แล้วก็ขึ้นนำได้ไปก่อนในครึ่งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นครึ่งแรกนะครับเราจะอยู่ที่โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ที่ครึ่งลูกนะครับซัดลูกเดียวนะครับรับเงินเลยนะครับใครที่เล่นครึ่งแรกนะครับซัดลูกเดียวแล้วก็รับเงินเลยนะครับ ส่วนสูงต่ำครึ่งแรกนะครับสูงต่ำครึ่งแรก ให้อยู่ที่ลูกครึ่งนะครับลูก ลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งได้หมดนะครับลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งได้หมดเพราะว่าอะไรเพราะว่าสถิติคู่นี้เจอกันทำประตูครึ่งแรก สองลูก ตลอดนะครับสองลูกตลอดนะครับเราดูได้นะเราไปเช็คย้อนหลังกันได้นะครับคู่นี้ชอบยิงครึ่งแรก ลูกสองลูกนี้มียิงกันตลอดนะครับ มียิงกันตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับคืนนี้เราให้ลองแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับแล้วก็สกอร์สูงนะครับสกอร์สูงแล้วก็ทีเด็ดครึ่งแรกก็อยู่ฝั่งเจ้าบ้านโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ที่ครึ่งลูกนะครับส่วนสูงต่ำครึ่งแรกเล่นไปได้เลยนะครับสูงต่ำครึ่งแรกเล่นไปได้เลยนะลูกควบลูกครึ่งหรือว่าลูกครึ่งเล่นไปได้เลยนะครับ สองประตูครึ่งแรกน่าจะมีนะครับแล้วก็ เรามาปิดท้ายกันที่นะครับใครที่นะอยากได้ทีเด็ดบอลแบบทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้ามีบอลแข่งนะใครที่ได้อยากได้ทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ สามารถเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กันได้นะครับกลุ่ม วี ไอ พี แจกทีเด็ดบอลนะครับ สามารถเข้ากลุ่มมาได้นะครับนี่ครับวันนี้นะวันนี้นี่เฮียเขาให้บินกลางวันไปสี่บินนะครับก็เข้าไปสามนะครับแล้วก็ยกยกไปหนึ่งบินนะครับเข้าไปสามบินแล้วก็ยกมาหนึ่งบินนะครับ บอกว่า นี่ครับเข้าไปสามบินยกไปหนึ่งบินนะครับวันนี้ไม่เสียเลยนะครับบินบอลกลางวันนะครับส่วนบินบอลกลางคืนเราต้องมาลุ้นกันนะครับเพราะเราต้องดูราคาฟุตบอลด้วยนะครับ นี่ครับ เข้าตลอดนะครับบินกลางวันวันนี้ให้สี่บินนะครับเข้าสามเข้าสามบินแล้วก็เสียไปแค่หนึ่งบินนะครับบินกลางวันนะครับ ส่วนต่อไปนะครับส่วนต่อไปถ้าใครนะครับใครสนใจนะครับเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับกดลิงก์ด้านล่างนะครับกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่มีโกงแน่นอนนะครับส่วน ใครที่เห็นต่างจากนี้นะครับกดคอมเมนต์นะครับเข้ามาเลยพยายามกดคอมเมนต์นะครับกดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับกดคอมเมนต์แล้วก็กดเปิดการแจ้งเตือนนะครับเพราะอะไรเพราะอะไรเราต้องกดการแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าทันทีที่เฮียอัพคลิปใหม่นะครับเฮียอัพคลิปใหม่มันจะเด้งในโทรศัพท์นะครับก็จะได้รู้ในทันทีนะครับว่ามีคลิปใหม่มาแล้วนะครับก็ อย่าลืมนะครับกดการแจ้งเตือนแล้วก็กดคอมเมนต์นะครับกดคอมเมนต์ในคลิปนะครับก็วันนี้ก็ขอให้อยู่ฝั่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ขอบคุณครับ